สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร และเพื่อนๆที่มีใจรักใน ต้นไม้มงคลทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้น พญาหงสาวดี ซึ่งที่ลุงมหาปลูกไว้หลายต้นครับ แต่ว่าเพิ่ง ออกดอกแค่ต้นเดียวครับ นี่ครับ ก็ออกมา3 ดอกด้วยกันครับนี่เป็นลักษณะดอกของเขา นี่ครับ ก็ปลูกมาเป็นปีแล้วครับเพิ่งจะออกดอก เพราะว่าลุงมหาก็จะปลูกตามธรรมชาติอย่างที่สุดนะครับไม่ได้ใช้สาร เคมีแต่อย่างใด อย่างเก่งก็ใช้ ปุ๋ยคอกใส่ให้เขานิดหน่อยครับ ก็งามอย่างเดียวครับเพิ่งจะออกดอก ตามตำราปลูกว่านเขาก็บอกไว้ว่า ถ้าหากว่า ต้นหงสาวดีออกดอกเมื่อไร เจ้าของ บ้านหรือว่าเจ้าของต้นไม้ ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า ลุงมหาจะมีโชคมีลาภกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งออกดอกครับ เพิ่งออกดอกได้ 2-3 วันเอง ก็ มารอดูกันต่อไปครับเพื่อนๆวันนี้ลุงมหาก็มีต้นหงสาวดีมา ฝากเพื่อนๆแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ